ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแชร์ นะครับเผื่อทุกท่านมีปัญหาเช่นเดียวกับผมนะครับ ในการ หลงลืม ลงเวลาปฏิบัติหน้าที่ออนไลน์นะครับในยุค covid สิบเก้า นะครับโดยใช้แอปที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ อย่างแอปนาฬิกาปลุกนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเริ่มหาแอปนะครับ ซึ่งแอปก็มีอยู่ในทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างนาฬิกานะครับ เป็นส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นาฬิกาปลุกนะครับ แล้วถ้าใครยังไม่เคยตั้งปลุกหรือปลุกแล้วเคยลบทิ้งไปนะครับ เราก็จะสร้างการแจ้งเตือนขึ้นมาโดยเพิ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ผมก็จะตั้งไว้ที่ หกนาฬิกานะครับ สัก ห้าสิบเก้า นาทีนะครับ แล้วก็ให้กดไปที่ตั้งซ้ำนะตรงตรงนี้นะครับ ตั้งซ้ำนะครับ เป็นระบุเองนะครับ ระบุเอง ปรับแต่ง ก็ให้ เลือกจันทร์อังคารพุธ ศุกร์ พฤหัสศุกร์นะครับ ขออภัย นะครับ แล้วก็กลับไปนะครับ ก็เลือกเสียงกริ่งนะครับ ถ้าไม่เลือกก็เอาตามระบบเลยนะครับ เสียงเตือนให้ท่านคลิกเป็น ตามที่ท่านอยากได้นะครับ อยากได้เสียงอะไรก็เลือกเลย ผมไม่ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ โหมดแจ้งเตือนก็จะเป็นเสียงกริ่งนะครับ ผมปรับเป็นเสียงกริ่ง แล้วก็มีระบบสั่นด้วยนะครับ การเลื่อนปลุกก็ทุก ห้า นาทีนะครับ ตรงนี้ ก็จะได้ช่วย ทวนความจำเรานะครับ นั่นคือหมายเหตุนะครับ คลิกเลือกแล้วก็พิมพ์ว่าลงเวลานะครับ ลงเวลาทำงาน ตอนเช้านะครับ นะครับ ก็ตกลงนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับการเตือนตอนเช้าก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้ตอนเย็นนะครับ เราก็บวกอีกครับ บวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็เลือกเป็นสัก สิบหกนาฬิกา ห้าสิบห้านาที ห้าสิบหกนาทีแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดตั้งซ้ำ นะครับ แล้วก็กำหนดเองนะครับ แล้วก็กดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ เสร็จสิ้นแล้วก็ออกไปนะครับ กดย้อนกลับไป ก็เหมือนเดิมครับ กดตั้ง โหมดแจ้งเตือนก็เป็นเสียงกริ่งและระบบสั่น นะครับ หมายเหตุก็ลงเป็น ลงเวลา กลับ นะครับ ลงเวลากลับ ตอน เย็นนะครับ นะอันนี้ก็ตกลงนะครับ ก็ลงไปเสร็จสิ้นนะครับ อตอนนี้ผมจะลองตั้งเป็นเวลา ทำงานให้มันเห็นผลเร็วๆนะครับ ตั้งเป็นสัก หกนาฬิกานะครับหกโมงนะครับห้าสิบสามนาทีลองดูนะครับกดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ทุกท่านก็กดออกได้เลยนะครับกดปุ่มโฮมหรือ ลบแอปไปก่อนนะช่วงนี้นะครับ แล้วเราก็จะรอนะครับ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นมาแจ้งเตือนนะครับว่าให้เราลงเวลา นะครับ เราเห็นการเตือนเตือนปลุกแบบนี้แล้วเราก็ปิดนะครับ แล้วก็มาลงเวลาตรงนี้ได้เลยนะครับที่เราทำไว้นะครับ ก็กดลงเวลานะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ ชอบลืมลงเวลาเหมือนผมนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมาแชร์เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับชมนะครับขอบคุณครับ